พอเข้ามาอยู่ในเมืองนี้คือกระตุกแบบเห็นได้ชัดเลย คอมผมก็แรงระดับหนึ่งนะ ทำไมมันกระตุกได้ขนาดนี้ เออ มาปรับกราฟิกลงก็ได้ โหปรับแล้วก็ยังเป็นอยู่นะ สรุปมันไม่ใช่ที่กราฟิกแล้ว เป็นที่เกมนี่แหละ <laughs> ก็ยังมีอยู่บ้าง อ้าว ตีพลาด โทษที ถ้าเผลออย่างนี้ใช้ดาบใหญ่เลยก็ได้นะ เฮ้ย เอ้ย อืม อืม ตี อืม คือถ้าเอาดาบใหญ่มา finish อะมันแรงมากเลยนะ มันกลายเป็นเกมที่ว่าต้องใช้เวลาจริงๆครับ ผมอาจจะไม่สามารถนำเสนอได้หมดทุกอย่าง เนาะ ใช่ไหม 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 หืม ใช่ไหม